แต่ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านคำกันนะคะ ให้เด็กๆไปหยิบเอกสารเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยแบบนี้มาก่อนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ แปด และหน้าที่ เก้า ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านคำกันเลยนะคะเด็กๆ เขา ขอเอาเขา เขา ขอเอาเขา เฉา ฉอเอาเฉา เฉา ฉอเอาเฉา เถา ถอเอาเถา เถา ถอเอาเถา เผา ผอเอาเผา เผา ผอเอาเผา เสา สอเอาเสา เสา สอเอาเสา เหา หอเอาเหา เหา หอเอาเหา เขา ขอเอาเขา เขา ขอเอาเขา เฉา ฉอเอาเฉา เฉา ฉอเอาเฉา เถา ถอเอาเถา เถา ถอเอาเถา เผา ผอเอาเผา เผา ผอเอาเผา เสา สอเอาเสา เสา สอเอาเสา เหา หอเอาเหา เหา หอเอาเหา เกา กอเอาเกา เกา กอเอาเกา เดา ดอเอาเดา เดา ดอเอาเดา เดา ดอเอาเดา เตา ตอเอาเตา เตา ตอเอาเตา เบา บอเอาเบา เบา บอเอาเบา เอา อเอาเอา เอา อเอาเอา เกา กอเอาเกา เกา กอเอาเกา เดา ดอเอาเดา เดา ดอเอาเดา เตา ตอเอาเตา เตา ตอเอาเตา เบา บอเอาเบา เบา บอเอาเบา เอา อเอาเอา เอา อเอาเอา เงา งอเอาเงา เงา งอเอาเงา เซา ซอเอาเซา เซา ซอเอาเซา เทา ทอเอาเทา เทา ทอเอาเทา เทา ทอเอาเทา เนา นอเอาเนา เนา นอเอาเนา เมา มอเอาเมา เมา มอเอาเมา เรา รอเอาเรา เรา รอเอาเรา เรา ลอเอาเรา เรา ลอเอาเรา เงา งอเอาเงา เงา งอเอาเงา เซา ซอเอาเซา เซา ซอเอาเซา เทา ทอเอาเทา เทา ทอเอาเทา เนา นอเอาเนา เนา นอเอาเนา เมา มอเอาเมา เมา มอเอาเมา เรา รอเอาเรา เรา รอเอาเรา เรา ลอเอาเรา เรา ลอเอาเรา ในนา นอไอใน นออานา ในนา ในนา นอไอใน นออานา ในนา มี มออีมี มี มออีมี สะเดา สออะสะ ดอเอาเดา สะเดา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  มี มออีมี มี มออีมี ใบ บอไอใบ ใบ บอไอใบ ใบสะเดา บอไอใบ สออะสะ ดอเอาเดา ใบสะเดา ใบสะเดา บอไอใบ สออะสะ ดอเอาเดา ใบสะเดา เฉาไฟ ฉอเอาเฉา ฟอไอไฟ เฉาไฟ เฉาไฟ ฉอเอาเฉา ฟอไอไฟ เฉาไฟ ในเตา นอไอใน ตอเอาเตา ในเตา ในเตา นอไอใน ตอเอาเตา ในเตา เตาไฟ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ เตาไฟ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ มีสี มออีมี สออีสี มีสี มีสี มออีมี สออีสี มีสี เทาเทา ทอเอาเทา ทอเอาเทา เทาเทา เทาเทา ทอเอาเทา ทอเอาเทา เทาเทา เรามี รอเอาเรา มออีมี เรามี เรามี รอเอาเรา มออีมี เรามี สะเดา สออะสะ ดอเอาเดา สะเดา สะเดา สออะสะ ดอเอาเดา สะเดา เผาไฟ ผอเอาเผา ฟอไอไฟ เผาไฟ เผาไฟ ผอเอาเผา ฟอไอไฟ เผาไฟ ขั้นตอนที่สองขั้นตอนการอ่านคำขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถดูคำได้จากเอกสารเรียนออนไลน์ในหน้าที่แปดและหน้าที่เก้านะคะฝึกอ่านได้จากตรงนี้นะคะตรงที่มีตัวหนังสือสีดำๆตัวหนาๆตรงนี้นะคะแต่อย่าลืมนะคะเด็กๆจะต้องฝึกอ่านให้คล่องแล้วค่อยอัดคลิปวิดีโอส่งเข้ามาให้คุณครูดูในไลน์ส่วนตัวนะคะคุณครูจะรอฟังเสียงของเด็กๆนะคะว่าวันนี้เด็กๆจะอ่านได้คล่องแคล่วสักแค่ไหน